สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมน้าโยจากช่องแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มครับ มื้อนี้มาอยู่เฮือนอีหล่าครับ มาส่องเบิ่งแพะครับ กับบ่าวโทนว่ามันท้องหรือบ่ท้องครับ ก็เลยสิขออนุญาตถ่ายบริเวณรอบบ้านอีหล่าครับ ขออนุญาตพ่อเอกแม่หน่อยเด้อครับ นี่ครับคือบ้านอีหล่าครับ บริเวณหน้าบ้านเพิ่นครับ พี่น้อง หม่องกินข้าวกินน้ำเพิ่นครับ น้องอุ๋งอิ๋งอีหล่าเฮาเพิ่นบ่อยู่ครับ คืนเพิ่นไปเล่นอยู่อุดรครับพี่น้อง ป้านางเพิ่นก็อยู่นี่ครับ แม่บ้านน้อง สวัสดีครับป้านาง <laughs> ครับป้านางเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้อีหล่าครับ จัดเลี้ยงของน้องครับ ดุกดิกครับ นอนอย่างสบายครับพี่น้อง อีหล่าฮักแฮงครับ มาฮอดกับกะหยอกกะเล่นนำน้องเลยครับนี่ ดุกดิก หน้าตาเป็นตาฮักอีหลีครับ <laughs> เบิ่งติล่ะ โอ้ย นอนสบาย นี่ครับพี่น้อง โดอีกตัวหนึ่ง โดอยู่ไสน้อบัดนี้
พู้นนอนอยู่ใต้ตาราง
โดนอนอยู่ใต้ตารางครับ
บ๊ายบาย
จัดเลี้ยงของอีหล่าครับ ครับพี่น้อง บริเวณเฮือนอีหล่าครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยนะโยสิพาขึ้นไปบริเวณข้างบนพุ้นครับ ดาดฟ้าที่เพิ่นเฮ็ดไว้ครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งวิวงามๆครับ เฮือนอีหล่าอยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับ อากาศดีครับ เย็นสบายครับพี่น้อง นี่ครับ บริเวณบ้านอีหล่าครับพี่น้อง นี่คือโดครับ สัตว์เลี้ยงของอีหล่าเฮาครับ โดเอ้ย โด โด นอนเย็นสบายครับ อยู่ใต้ตารางเฮือนหลังใหม่ครับ โด นี่ครับ โด นอนอยู่ใต้ตารางเย็นสบายครับพี่น้อง โดโด นี่ครับพี่น้อง นอนอารมณ์ดีครับพี่น้อง ตอนนี้นายโยขึ้นมาทั้งเทิงดาดฟ้านะครับ ถ่ายจากมุมสูงครับพี่น้อง คือบริเวณหน้าบ้านครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ นี่คือเฮือนหลังใหม่ของอีหล่าครับ นี่ครับบริเวณรอบๆครับ ครับพี่น้อง ลมเย็นสบายครับ โอ้ย แนมไปไสมีแต่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับพี่น้อง อากาศดีแฮงครับ นี่ครับผม บริเวณรอบล้อมบ้านอีหล่าครับพี่น้อง นี่ครับผม ครับ ตอนนี้บ่าวโทนเพิ่นกะปล่อยน้องทองแท้กับทองท่านออกมาย่างแทะเล็มหญ้าในคันแทนาครับพี่น้อง ให้ออกกำลังกายนำครับผม โอ้ ย่างไปเร็วแฮง <laughs> พู้นครับ ไปไวๆเลย พู้น ออดหลอดเลยบ่าวโทน <laughs> นี่ครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับพี่น้อง นี่ครับอีกมุมหนึ่งของบ้านนี่หล่าครับริมคลองครับมีคลองน้อยๆข้างบ้านนี่หล่าครับ มีปลาหลายอย่างครับพี่น้องปลาดุกปลาคอกบก็มีครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ซุ่มเย็นแห้งครับมี น้ำอยู่ข้างบ้านครับพี่น้อง ตรงนั้นก็เป็นห่มขามครับ ดอกเตอร์สมพงษ์มันก็อยู่นั่นแหละครับ นอนอยู่ใต้ห่มขามแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเมืองเนาะ นี่ครับพี่น้องดอกเตอร์สมพงษ์ครับชื่อเสียงโด่งดังครับพี่น้อง นอนสบายอยู่ใต้ห่มขามครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้อง นี่ครับบริเวณ โดยรอบ บ้านอีหลาเฮาครับพี่น้อง แนมไปไสก็มีแต่เขาเขียวงามครับพี่น้อง
ไม่เป็นไรค่ะ ปิดพัดลมเลยพี่
นี่ครับกล้วยกำลัง เป็นหน่วยครับพี่น้อง จักหน่อยอาจจะได้กินแล้วครับ นี่ครับพี่น้องบ้านหลังใหญ่แห้งครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง ขอพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มน้ำเนเด้อครับ ขอให้พี่น้องทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำรวยเงินทองขอบคุณครับ สวัสดีครับ